ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเข้าพักผ่อนนอนสบาย หมายความว่าเป็นเวลาดึกพอสมควร แต่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับ ก็ขอเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าตามคติของพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าถ้าจะนอนก็อย่านอนเปล่า ทำกำลังใจให้มันเป็นประโยชน์ไปด้วย นั่นก็หมายความว่าควรใช้จิตคิดขึ้นถึงกรรมฐานที่เราปฏิบัติ กรรมฐานที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านมโนยิทธิเข้าใจว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไม่ทิ้งเสีย และเป็นของที่หายาก มโนยิทธิก็ดีวิชาสองวิชาสามก็ดี เป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เพื่อตัดความสงสัยที่พระองค์ทรงสอน ที่พระองค์ทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพยังไม่สูญ ถ้าเราทำความดีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างไปนิพพานบ้าง ถ้าทำความชั่วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เศษของกรรมชั่วส่งผลมาถึงคน ก็ยังเป็นคนที่มีความลำบากยากแค้น อันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายครูบาอาจารย์ได้แนะนำมาแล้วหวังว่าคงทรงอารมณ์ไม่อยู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งญาณแปด ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกได้ คือทิพยญาณเป็นปัจจัยให้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น นั่นคือนรกสวรรค์เทวดาและพรหม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเราก็รับทราบได้แล้ว จุตูปปาตญาณเป็นเหตุให้ทราบถึงการเกิดและการตายของสัตว์ เห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้ชื่อสัตว์ เราสามารถจะทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน ถ้ารู้ว่าคนและสัตว์ตายแล้วก็ทราบได้ทันทีเหมือนกันถ้าทำให้คล่อง ว่าคนและสัตว์พวกนี้ที่ตายแล้วไปไหน แล้วก็ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะทราบความผลของความชั่วของเรา ว่าเคยไปเกิดในอบายภูมิมาแล้วกี่วาระที่ไหนบ้าง ผลของความดีของเราเคยส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหรือเป็นคนชั้นดีมาแล้วกี่วาระที่ไหนเป็นอะไรบ้าง เจโตปริยญาณเป็นปัจจัยให้รู้ใจของคนว่าคนที่สัมผัสกับเราเขาเป็นคนดีหรือคนเลว กำลังใจดีหรือกำลังใจเลว ดีไม่ดีภายนอกสุขใสแต่ข้างในแสนเลวแสนเลวอย่างนี้ก็มีเยอะ บางท่านข้างนอกคุกคะแต่ข้างในดีแสนดีอย่างนี้ก็มีมาก <coughs> ที่โบราณท่านบอกว่าข้างนอกคุกขรุขระข้างในปะนิ่งหนงข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรง เราเห็นว่าคนบางพวกมีคติคัดค้านสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าคนบางเหล่าก็ยังเข้าใจว่าเขาดียอมรับนับถือ แต่ก็เป็นเรื่องของเขาเราอย่าสนใจ สำหรับอตีตังสญาณเหตุการณ์ในอดีต อนาคตังสญาณเหตุการณ์ในอนาคต ปัจจุบันนังสญาณเหตุการณ์ในปัจจุบันยถากัมมุตาญาณรู้ผลของความดีและความชั่วผลของความสุขและความทุกข์ ญาณทั้ง8ประการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกให้คล่องใช้ให้เสมอ ถ้าสงสัยว่าจะใช้อะไรได้บ้างให้ดูในอธิบายอุทุมปริกาสูตร จิตใจของเราจะมีความสุขถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่เราก็มีความสบายใจ สำหรับต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ยึดอุทุมปริกาสูตรเป็นสำคัญ ที่องค์สมเด็จพระจิตตมารทรงยืนยันกับนิโครธปริพาชก ว่าเราสอนลูกศิษย์ของเราอย่างนี้ลูกศิษย์ของเราได้รับมรรคผลและก็ยืนยันมรรคผลที่ตนได้แล้ว ถ้อยคำใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลส คำว่าอุปกิเลสนี่คือจิตเข้าไปหาความชั่วไปคบกับความชั่วจงอย่าปฏิบัติเด็ดขาดแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่ง พยายามผลักดันอุปกิเลสให้พ้นไปจากจิต และต่อมาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัส ว่าความดีอันดับนี้เป็นสะเก็ดความดีที่เราสอน ความดีอันดับนี้เป็นความเปลือกความดีที่เราสอน ความดีอันดับนี้เป็นกระพี้ความดีที่เราสอน แล้วก็ความดีอันดับนี้เป็นแก่นความดีที่เราสอน ทั้งสะเก็ดก็ดีเปลือกก็ดีกระพี้ก็ดีแก่นก็ดีขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงปฏิบัติตามนั้น ถ้าปฏิบัติได้แล้วจงอย่าคิดว่าจบยังเป็นฌานโลกีอยู่ สำหรับ สะเก็ดมีมากข้อด้วยกันจะไม่ขอนำมากล่าวแต่ทุกท่านต้องระมัดระวังอย่าให้จิตใจเลวไปตามนั้น ถ้าเลยไปกว่านั้นก็ถือว่าไม่ถึงสะเก็ดต้องรักษาอารมณ์เป็นสะเก็ดไว้ให้ดี สำหรับข้อที่ว่าเป็นเปลือกสมเด็จพระชินสีห์ตรัสอย่างนี้ คือว่าแต่ก็ขอเอามาใช้ให้ตรงกับสมัยปัจจุบัน นั่นก็คือเราต้องมีศีลห้ากับกรรมบถ10ครบถ้วน ศีลห้ากรรมบถ10บวกกันมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ไม่ทรมานคน ข้อที่สองไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นสมบัติของตน ข้อที่สามไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น ข้อที่สี่ไม่ดื่มสุราเมรัย ข้อที่ห้าไม่พูด ปดคือไม่พูดคำวาจาที่ไม่จริง แต่ถึงแม้ว่าอย่าพูดวาจาจริงก็ต้องดูโอกาสโอกาสไหนควรพูดโอกาสไหนไม่ควรพูด ข้อต่อไปก็ใช้วาจา จะไม่ใช้วาจาหยาบคาย จะใช้แต่วาจาที่อ่อนหวานไพเราะเป็นที่น่าฟัง แล้วก็จะไม่ใช้วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน จะไม่ทำลายประโยชน์ของใคร แล้วก็ข้อต่อไปจะใช้เฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์จริงๆ หมายความว่าวาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดมันเสียเวลาเปล่าทำให้คนอื่นเขารำคาญ สำหรับด้านจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าเพ่งเล็งโลกนั่นก็หมายความว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกก็ดี เทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี ไม่เป็นที่ปรารถนาสำหรับเรา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า โลกทั้งสามประการนี้ไม่เป็นทางดับทุกข์ไม่เป็นทางหมดทุกข์ เราเกิดเป็นมนุษย์ก็มีแต่ความทุกข์ เราเกิดเป็นเทวดาและพรหมก็หยุดทุกข์ชั่วคราว นั่นก็หมายความว่า มันไม่หมดทุกข์จริง เวลาเป็นเทวดาและพรหมมีสุขแต่ถ้าว่าพอหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมาเสวยทุกข์กันใหม่ เราไม่ต้องการ จุดที่เราต้องการจริงๆคือนิพพาน แล้วข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าทำความเห็นให้ถูก การทำความเห็นให้ถูกก็หมายความว่าจิตของเราจะต้องทรงบารมี10ประการครบถ้วน หนึ่งทานบารมีคิดไว้เสมอว่าเราจะให้ทาน การคิดว่าจะให้ทานเป็นจาคานุสติกรรมฐานส่งใจด้วยว่าฌาน สองศีลบารมีควบคุมศีลให้บริสุทธิ์จัดเป็นเสีย เป็นการทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน สามเนกขมะบารมีการถือบทพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการอย่าให้กวนใจ สี่ปัญญาบารมีรักษากำลังใจด้านของความดีที่เป็นกุศลไว้เสมอ เช่นทานมัยผลสำเร็จในการบริจาคทานศีลมัยผลสำเร็จในการรักษาศีล ภาวนามัยผลสำเร็จในการเจริญภาวนา กำลังใจตัดความโลภความโกรธความหลงไว้เสมอ แล้วก็วิริยะบารมีมีความเพียรเพราะว่าอุปสรรคย่อมมีกับการปฏิบัติ จิตคบกับความชั่วอยู่เสมอ และต้องต่อสู้ไม่ท้อถอย ขันติบารมีการต้านทานมีขึ้นกำลังใจอาจจะท้อถอยและต้องมีกำลังใจเข้มข้น ไม่ยอมแพ้แต่อุปกิเลสคือกิเลสทั้งหมดกิเลสคือความชั่วเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะทรงตัว หมายความจะมีความลำบากยากแค้นเพียงใดก็ตามต้องอดทนต่อสู้เสมอ สัจจะบารมีเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำความดีก็ต้องทำตามที่คิดไว้ในดั้งแต่ดั้งเดิม ไม่ยอมท้อถอยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้ยังไงทรงอารมณ์อย่างนั้น อย่างสมเด็จพระภควันตั้งใจจะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ มีความยากลำบากเพียงใดก็ตามที่เวลาเสียสงไขยกับแสงกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคไม่เคยท้อถอย ชาติสุดท้ายองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องทรมานกายทั้ง6 ปี สมเด็จพระชินสีก็ยอมไม่เสียดายแม้แต่ชีวิตแต่เลือดเนื้อเราต้องคิดตามนั้น ตั้งใจตามนั้นเมตตาบารมีจิตยังได้มีความชุ่มชื่นคิดว่าคนและสัตว์โลกเป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครไม่มีเวรมีภัยกับใคร อุเบกขาบารมีวางเฉยไว้ในอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ อาการใดที่ไม่ชอบใจแสดงอาการไม่ขึ้นลงอาการใดที่ชอบใจก็วางเฉยทำปกติอย่าฟูเกินไป อย่างนี้ถือว่าท่านทั้งหลายยังไม่เข้าถึงเปลือกแน่นอน ต่อไปองค์สมเด็จพระชินวรทรงแนะนำให้ระงับนิวรณ์ห้าประการอย่าให้กวนใจเวลาที่เราทำความดี ได้กับเวลาที่เจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ นั่นก็หมายความว่านิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งความพอใจในระหว่างเพศตรงกันข้ามที่เรียกว่ากามฉันทะ ขณะที่ทำสมาธิจิตก่อนจะหลับอย่าคิดถึงเรื่องนี้ วางใจเฉยไว้ก่อนชั่วคราวถ้าเรายังละไม่ได้ สองความไม่พอใจก่อนที่จะหลับจงอย่าให้เกิดขึ้นทำใจให้ผ่องใสด้วยเมตตาบารมี นี่ก็สามจิตของเราจะอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีแล้ว คิดถึงความดีของบุคคลผู้ใดพลอยดีใจกับบุคคลผู้นั้น แล้วก็พยายามคิดว่าเราจะทำความดีตามไม่ใช่แข่งกันทำความดีตามเขา ให้เบกขาวางเฉยไว้ถ้าอะไรที่ไม่ชอบใจก็เฉยอย่าโต้ตอบถ้าไม่มีความจำเป็น แต่ว่าเรายังไม่ใช่พระอริยเจ้าขนานาคามี ก็ต้องมีอารมณ์อยู่บ้างถึงไม่ได้โต้ตอบก็โต้ตอบด้วยเหตุผล พยายามอดกลั้นให้มากที่สุดเฉยให้มากที่สุดบุคคลใดเพลี่ยงพล้ำเราจะไม่ซ้ำเติม ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททรงได้ถึงขนาดนี้ทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าทุกท่านเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอน ฉะนั้นการปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าเดา เพราะหลักฐานการยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีอยู่ พยายามรักษากำลังใจตามนี้ทุกคนก่อนหลับตามที่พูดมาแล้ว แล้วก็ต่อไปกำลังใจที่มีความสำคัญ ที่บารมีทั้ง10ประการจะสนับสนุนให้มีผลก็คือว่ากำลังใจของพระอริยเจ้า สำหรับกำลังใจของพระอริยเจ้านี้เราจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญ จงอย่าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอริยเจ้ามันจะเผลอไป เพราะกำลังของฌานโลกีบางทีก็ระงับกิเลส เป็นเหตุให้คิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเสียแล้วถ้าพลาดพลั้งไปจะมีกรรมหนัก มันจะพลาดจากความดี ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงพระชนม์อยู่ก็มีพระคิดพลาด ท่านทรงฌานโลกีแต่มีความเข้าใจว่าคิดว่าเป็นพระอรหันต์ ก็พูดไปตามนั้นต่อมาฌานลดลงกิเลสฟูขึ้น ก็เกิดสงสัยเข้าไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าอย่างนี้จะเป็นอาบัติปาราชิกไหมเพราะบอกเขาว่าเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเจตนาไม่มีย่อมไม่เป็น นี่มันท่านพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันเวลาจิตมันสงบสงัดจงอย่าเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ยังไงยังไงเราถือว่าเราเดินตามรอยของท่านเท่านั้นพอ อารมณ์พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันอันนี้ต้องทรงกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ทรงตัว อารมณ์ของพระโสดาบันนี่มันเป็นของไม่ยากและจะสร้างความดีให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นก็หมายความว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไม่พบกับอบายภูมิอีก คือจะมีสวรรค์และมีพรหมโลกมีพระนิพพานเป็นที่ไป การลงต่ำไปถึงอบายภูมิสี่คือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มี อารมณ์แรกก็คือสกายทิฏฐิที่สองวิจิกิจฉาที่สามศีลปตปรามาส สำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ สำหรับสกายทิฏฐิที่ท่านแปลบอกว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีร่างกายนี้ไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ สำหรับพระโสดาบันจะมีความรู้สึกไม่เท่านั้น พระโสดาบันมีความรู้สึกแต่เพียงว่าร่างกายนี้มันต้องตาย ยังยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่ยังมีความรักในร่างกายของตนเอง แล้วก็ยังมีความรักในร่างกายของบุคคลอื่น ตัวอย่างก็คือท่านวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านเป็นพระโสดาบันมาตั้งแต่อายุ7 ปี พอถึงอายุ16 ปีท่านก็แต่งงานท่านก็มีบุตร มีลูกหญิงลูกชายรวมแล้ว20 คน นี่ถ้าหากว่าถ้าอารมณ์ของท่านเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่รักในร่างกายเราไม่รักในร่างกายเขาท่านก็ไม่แต่งงาน ข้อนี้ที่พูดไว้เพื่อกันความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัท ฉะนั้นอารมณ์ของพระโสดาบันมีความรู้สึกในร่างกายแต่เพียงว่าร่างกายนี้มันจะต้องตาย เรียกว่าที่มีปัญญาไม่สูง เมื่อจะตายเราก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายคราวนี้เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ ก็จึงได้ยึดคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไม่เคลือบแคลงสงสัยข้อนี้ต้องใช้ปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าความดีของพระพุทธเจ้าดีพอที่เราควรจะนับถือไหม ความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์ดีพอที่เราควรจะยอมรับนับถือไหม ถ้าไม่ใช้ปัญญาก่อนเชื่อเฉยๆจิตจะคลายตัว และไม่เห็นว่าดีแล้วแล้วก็ไม่สงสัยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งยอมรับนับถือปฏิบัติตามคำสอนของท่าน แต่ว่าจงอย่าปฏิบัติออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปคิดว่านรกไม่มีเปรตไม่มีอสุรกายไม่มี เทวดาหรือพรหมไม่มีนิพพานศูนย์อันนี้นอกโลกนอกทางแน่ ถ้าคำว่านิพพานศูนย์หรือไม่ศูนย์บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติมโนมยิทธิได้เข้าใจแล้ว และเทวดาและพรหมมีหรือไม่มีเราเข้าใจแล้วเราพบกันแล้ว ฉะนั้นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่มีอะไรที่เราจะสงสัย ในข้อที่สามคำว่าโสดาบันก็คือทรงศีลห้าบริสุทธิ์ แต่ว่าต้องทรงทั้งศีลห้าและกรรมบท10ด้วย แค่ศีลห้าอย่างเดียวยังดีไม่พอ เพราะว่ายังหยาบอยู่มาก ดีไม่ดีจะใช้วาจาปะทะคารมหยาบๆกับคนอื่นจะไปสร้างความสะเทือนใจ ทุกอย่างเราทำความสุขเพื่อเราทำให้เรามีความสุข เราไม่ฆ่าเขาเราไม่ทำร้ายเขาเราก็เป็นมิตรที่ดีเขาก็เป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา เราไม่ลักไม่ขโมยใครก็เป็นเราก็เป็นคนที่เขาไว้วางใจ มีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด เราไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นก็เป็นที่รักของบุคคลทั่วไป เราไม่ดื่มสุราเมรัยไม่ทำลายศักดิ์ศรีย่อมมีความดีในสังคมทุกชั้น ไปที่ไหนก็มีแต่คนเคารพนับถือ ถ้าพูดแต่ความสัตย์จริงไม่ว่าชายและหญิงเขาก็ชอบ เราพูดวาจาอ่อนหวานสังคมไหนก็ต้องการเรา เราไม่ใช้วาจาส่อเสียดไม่ทำให้เขาแตกกันใช้วาจาจะเป็นประโยชน์สร้างความสามัคคี ความดีนี้จะเป็นที่รักและหนักใจของบุคคลทั่วไป วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่พูดพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ จะเป็นที่ยอมรับนับถือของบุคคลทั้งหลายผู้รับฟัง นั่นก็ถ้าจิตใจเราไม่ติดอยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกจิตมุ่งนิพพานจิตก็มีความละเอียดมุ่งความดี กิริยาใดวาจาใดที่เป็นความชั่ว อารมณ์จิตก็ดีกายวาจาก็ดีก็จะไม่ทำตามนั้น จะรักษากำลังใจไว้เฉพาะแต่ความดี ถ้าจิตของเราไม่คิดประทุษร้ายบุคคลใดมีความเมตตาปราณีทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ อย่างนี้ไปไหนก็จะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ถ้ากำลังใจของเรามีความเห็นถูกเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ คนทุกคนสัตว์ทุกประเภทเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีใครมีความสุขจริง การประกอบสัมมาชีวะอาชีพต่างๆก็ทุกข์เพราะเหนื่อยยาก ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์การพลัดพรากของรักจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ เราก็คิดว่าถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดต่อไปมันก็ทุกอย่างนี้ ถ้าจะไปเป็นเทวดาหรือพรหมใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณดู ว่าการเป็นเทวดาหรือพรหมเราเคยเป็นมาแล้วหรือบ้างยังไงหรือเปล่า ก็จะพบว่าคนที่มีความดีใน ตั้งใจปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนา ทุกคนทุกคนต่างเกิดเคยมีความดีเป็นเทวดาหรือพรหมกันมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน แต่เราก็ไม่ทรงตัวอยู่ที่นั่นเราก็ไม่ต้องการมันอีก จิตใจเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน และพระนิพพานเขาทำยังไง อันดับแรกพยายามทรง อารมณ์ตัดความสังโยชน์สามรายการเบื้องต้นให้ได้แบบเบาๆทำแบบสบายๆเดินก้าวไปตามพระอริยเจ้าคือพระโสดาบัน ตามท่านไป หนึ่งชีวิตนี้ต้องตายคิดไว้เสมอ สองถ้าตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านสอนยังไงจะปฏิบัติตามนั้น ท่านบอกว่าสิ่งไหนไม่ดีสิ่งนั้นเราไม่ทำสิ่งไหนดีสิ่งนั้นเราทำปฏิบัติตามท่านไม่สงสัย และบริการที่สามศีลกับกรรมบท10 ประการเบื้องต้นเราต้องทำให้ครบถ้วนเพื่อความสุขของเรา และนอกจากนั้นกำลังใจของเรามีจุดต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ควบคุมกำลังใจไว้ว่าหนึ่งโลภะความโลภ การได้เกียรติได้กายนอกรีดนอกทางอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนต้องไม่มีสำหรับเรา รายการที่สองความโกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์ความเร่าร้อนเราพยายามลดด้วยกำลังของพรหมวิหารสี่ รายการที่สามโมหะความหลงจิตที่ไม่ดีคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พูดมาก็นานพอสมควรขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงใคร่ครวญตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการฟังอย่างนี้อาจจะดึกไปนิดหนึ่ง ถ้าไม่เอิญฟังไปมันจะหลับก็ปล่อยให้หลับเลยไปก็แล้วกัน ทางนี้เพราะอะไรว่าถ้าหากว่าฟังธรรมแล้วหลับ จิตอยู่ในธรรมท่านถือว่าเป็นการทรงธรรมนั้นเป็นฌานตลอดจนกว่าจะตื่น ตอนนี้ไปก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นของดี ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมดนี้จงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันเถิดสวัสดี